สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะ ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 13 กรกฎาคมนะคะ แอดก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชค เอามาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ และทางช่องก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะ เราก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แนวทาง เลขเด็ดพญาครุฑนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัว งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 619 และ 918 นะคะ ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวค่ะ ซึ่งก็มี 18 และก็ 19 นะคะ ต่อด้วยตัวกันค่ะ ซึ่งก็มี 35 และ 36 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางคุณสมบูรณ์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัวหางเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม ซึ่งก็คือตัวเลข 748 นะคะสำหรับแนวทาง 3 ตัวบนนะคะ ต่อด้วยล่างค่ะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 08 38 และ 58 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเณรน้อยนะคะ ซื้อหวยยังโยม ซึ่งเป็นของแท้ต้นตำรับนะคะ แอดก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ซึ่งก็มีตัวเลข 385 389 ต่อด้วย 2 ตัวนะคะ 62 และ 67 นะคะ คุณผู้ชม ไปต่อกันที่แนวทางแอดใบไม้นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมซึ่งก็ให้ตัวเด่นบนที่หลัก 8 กับหลัก 9 นะคะ 3 ตัวบนก็มี 182 180 192 190 และ 289 นะคะ ต่อด้วย 2 ตัวบนค่ะ 82 80 92 90 และ 89 นะคะ ต่อด้วยตัวกั้นนะคะ นั่นก็คือ 20 ค่ะ ต่อด้วยล่างนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่หลัก 1 กับหลัก 2 นะคะสำหรับแนวทาง 2 ตัวล่างนะคะ ซึ่งก็มี 18 10 29 20 และ 21 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางคุณพิมลคนคอนถมนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัวนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมซึ่งก็ให้วิ่งที่หลัก 8 บนนะคะ ตัวเลข 3 ตัวก็มี 968 และก็ 928 นะคะ ต่อด้วย 2 ตัวค่ะ 48 68 08 28 และ 38 นะคะ ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างนะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งที่หลัก 5 ซึ่งก็มีตัวเลข 05 15 55 85 และ 81 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทาง SJP นะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัวบน ต่อด้วยเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 24 224 924 28 228 928 41 241 941 65 265 965 62 362 และ 462 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางเจ๊ฟองเบียร์นะคะ ซึ่งก็ได้ให้เลขประมูลนะคะ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม นั่นก็คือ 8778 นะคะ ไปต่อกันที่ชุดสุดท้ายค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางแมงปอนะคะ ซึ่งก็ได้ให้แนวทางเลขท้าย 3 ตัวบนนะคะ ซึ่งก็มีตัวเลขคือ 742 741 740 731 730 842 ต่อด้วย 2 ตัวบนล่างค่ะ ซึ่งก็มี 42 40 41 30 31 72 73 74 และ 82 นะคะ ท้ายนี้เอสก็ต้องขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ